น้ำไหลริน ดินชอุ่ม ชนชุ่มชื่น ทุกแผ่นผืน ทุกผ่อนเพลา เนาสุขสาร ชาติพลิกฟื้น ชนยืนหยัด รัฐยืนนาน เย็นสายทาน ความพอเพียง หล่อเลี้ยงไทย คำพ่อสอน คือพรสร้าง นำทางราช พลิกวิกฤต เป็นโอกาส ชาติยิ่งใหญ่ ทุกถาโถม รุมเร้าสักเท่าใด ผ่านพ้นได้ด้วยเดชะ พระบารมี ใต้ร่มฉัตร คือร่มรัก ปกปักลูก พ่อเพียรปลูก ชีวิตไทย ในทุกที่ คือราชัน เหนือราชา ทั่วทาตรี ล้วนเปรมปรี แซ่ซ้อง ก้องสากล เฉลิมพระชนมพรรษา มหาราช ตามรอยบาท ทุกโครงการ สารโภคผล ประชาพร้อม น้อมถวาย ชัยมงคล องค์ภูมิพล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์ประดิษฐ์ สินธวนรงค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข